รอบสองครับใส่ไปก่อนพี่น้องนะ รอบนี้ก็งามกันครับ สั้นๆอุปุอิปิพุ่นนะ พอดีกิน ทั้งไงทั้งยาว หนึ่ง เพิ่งนอนนี่พี่น้อง เนี่ย เสียงไหมพุ่นล่ะ จะแซ่บป่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปต้มแซ่บป่ะครับ ก่อนนี้ครับซีเลยครับเลี่ยงเลี่ยงหน้ากระดานเลย มับหนึ่ง สองสาม สี่แถมอีก ห้า พูดนะก่อเดียวครับ ก่อเดียวเอเล่เลย แดงกิ้งครึ่ง คุยกันอยู่ครับ ก่อนนี่ สีเนาะครับ หนึ่ง สอง สาม อืมพอดีกิน พอดีต้มครับท่านนี่ สวัสดีพี่น้องสวัสดีครับผมพาพี่น้องเลาะป่าอีกแล้วครับมื้อนี้ นี่ เลาะเบิ่งเห็ดก่อนครับฝนตก เห็ดขาวครับ นี่ เห็ดขาวพี่น้อง ไปครับนำเบิ่งครับมื้อนี้สิได้หยังครับ เดี๋ยวพาเลาะเก็บเห็ด เก็บเห็ดจังใดคือมาพอเนาะโจทย์แล้วพี่น้องมานี่ เฮ้ย หลอกแนวตัวนี้ ครับ นอโจทย์ครับพี่น้องนี่ ไปนะ นอโจทย์ครับนอโจทย์ สงสัยบ้านมีไผหาครับ เดี๋ยวย่างเลาะอ่ะต่อครับเพื่อได้ต้ม กินกับตำบักหุ่งตอนเที่ยง มาดำหน้าครับมื้อนี้ นั่น นอโจทย์มันออกกับตัวนี้ ครับหานอโจทย์น้ำกันครับหาเห็ดไปน้ำหานอโจทย์ไปน้ำครับ ครับ นอโจทย์ด้วยครับพี่น้อง ต้มกินกับตำบักหุ่งครับ กำลังเริ่มออกครับ นั่น นอน้อยๆนี่ ฮะ สิได้ต้มอยู่พี่น้อง ทรงมีอยู่ หมุนต่อครับ อุ้ย โอ้โหเนาะยังไงเลย มันกำลังออกครับพี่น้อง อย่า แดงเก่งครึ่ง อึ๊บ นี่ โอ้ได้หน่อยแต่ ข้างในก็มี อีกสองครับ อีกสอง โอ้ นี่รุ่นนี้พอดีงามครับ กำลังแซ่บ โจทย์ก็เป็นไผ่ชนิดนึงครับพี่น้องนี่ ไผ่ชนิดนึง แต่ต้นบ่สูงบ่ใหญ่ปานใดครับ ไผ่โจทย์ ถ้ากอน้อยๆ เป็นเอิ้นเพกครับ คนบ่เบิ่งจักเทื่อบ่ครับจนยาว คนบ่ฮู้ว่ามันออกครับ จนยาว ลอยออกตัวหึงบ่ครับนี่ บางกอก็ยังบ่ออกครับ ออกเป็นบางกอ อู้ อ๊อดจนยาว สามนอเลย สี่นอเลยก่อนนี่ประตูประตูสี่นอเลยพี่น้อง เนี่ย โอ้ย โจดครับโจดนอโจด สอง สาม สี่ เงาแล้ว เออ จนเงาพี่น้อง บ่มีคนหายังบ่มีคนหาครับ ประเดิมสนามเลยมื้อนี้ มันแม่นอีกทีนี่ อู้แดงจึ่งๆอยู่พี่น้องเลย แดงจึ่งๆสามสี่เนาะก่อนนี้ก็สี่ครับ ก่อนนี้ก็สี่ครับ อย่าตั้งอีก หนึ่ง สอง สาม โอ้ห้าบนตัวนี่ สี่ ห้า หกเจ็ดอุ้ยก่อเดียว เจ็ดครับเบิ้งบ่ดี ไอ้ห่า เฮ้ย เจ็ดนอเลย ปัดตัวก่อนนี่ <laughs> เจ็ดนอครับก่อเดียว ก่อเดียวได้ กำมือหนึ่ง นะครับ ผลงานก่อเดียวครับนี่ ก่อเดียวก่อเดียวครับก่อเดียว เออพอดีกินกับซ้ำนี่ โอ้หักยากแต่ ก่อนละนอสองน้อยครับ มันก่อได้เพิ่นออก แต่ต้มแซ่บบ่ครับ ต้มกับตำบักหุ่งมันก็สุดยอดแล้วครับ อีกหน่อนึงครับ สองต้น นี่อีกสองหน่อครับ โอ้หน่อใหญ่เลยหน่อนี่ หน่อใหญ่เลยพี่น้องหน่อนี่ โอ้ยหักเลยแต่ไป นี่นะครับต้องพอดีกิน <laughs> ให้แต่ปลายมัน ผลงานดูไป โอ้ใกล้จะพ่อต้มแล้วพี่น้อง ใกล้จะพ่อต้มแล้ว ครับ กำลังกินแซ่บครับตอนนี้ นี่บุกใหญ่เลย มันตุปุ ชุ่มกำลังสิขึ้นกัน นี่ครับเขียวๆกำลังสิขึ้น เหมือนครับกล้วยกันอยู่คืออย่างนี้ครับ แดงกิ้งครึ่ง กล้วยกันอยู่ครับ ก่อนนี่ สีเนาะครับ หนึ่ง สอง สาม อืมพอดีกิน พอดีต้มครับท่านนี้ พอดีต้มพอดีต้ม ไงเลยพี่น้อง เบอร์ เบิ่งอันนี้ครับ ทั้งไงทั้งยาว หนึ่ง เบิ่งนอนนี่พี่น้อง ฮะ เสียงไหมเพื่อล่ะ จะแซ่บป่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปต้มแซ่บป่ะครับ ไงเลย ไงทั้งยาว หนึ่ง กำลังอ่อนๆครับ ขึ้นใหม่ๆ โอ้หลายแล้วพี่น้อง หลายแล้วครับหลายแล้ว จอครับ เทออกไว้ก่อนครับพี่น้องส่งหนักแล้วจะได้เข้าป่าหาอีกครับ มีผลงานก่อน โอ้ยแดงจริงๆแต่นองงามๆครับ มาโจทย์รอบแรกครับ โจทย์แรกของปี โอ้นะ นองงามครับ เอาน้ำไม้ไว้แล้วกันหาต่อครับ โอ้แม่นหาต่อมาหาน้องใหม่ครับหาน้องใหม่ต่อ อ๋อผู้ใดมาตอนผักหวานไว้นี่ ผู้ใดมาตอนต้นผักหวานไว้นี่ ผู้ใดมาตอนต้นผักหวานไว้พี่น้อง ยังบอกหักอยู่ ผมตอนเอง <laughs> ตอนไม่เป็นเดือนแล้วครับยังบอกหักอยู่ ผักหวาน ล่องตอนเบิ่งครับ ทางนี้ก็ก่อหลายได้ครับ มันออกเป็นบางก่อ มันออกเป็นบางกรอ ฟังนี่ถ้าออกก็มีแต่บักใหญ่ๆกันนะครับ เบิ่มๆ เห็ดคือบ่ออกเห็ดอ่ะ ใหญ่ๆครับ ใหญ่พี่น้องใหญ่ หักมวนตัวครับมันหาง่าย บ่คือหาเห็ดได้พี่น้อง หาง่ายครับเดี๋ยวไปคันมีกับแดงครึ่งครับ แดงครึ่ง อู้พี่ ก่อนนี้ก่อน ครับ ซ้ำกันออก ย่านต้องไม่ได้ออกเนี่ย สอง สาม ทำนี่ก็แซ่บด้วยพี่น้อง พอดีไง โอ้ย นี่ก็ได้แล้ว ก็มีอีกครับ นี่ เสียงหักไหม บนเถอะเปาะเปาะ เนี่ย พี่นอน หอบเมื่อยแล้วครับพี่น้อง หนปลาหอบครับ หอบแหกๆแล้ว ก่อนนี้ครับซีเลยครับเลี่ยงเลี่ยงหนากระดานเลย มับหนึ่ง สองสาม สี่แถมอีก ห้า หักมันเลยพี่น้องเลย เบิ่งก่อนนี่ครับพี่น้องไล่ไปสามกันครับ ว่าสิได้จักหน่อย หนึ่ง สอง สาม บักงี้เลย เฮ้ย ไป เห็นหนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ดหมดเบิดครับ แปด เก้า โอ้ หักยากแท้ มันอ้วนครับมันเลยหักยาก สิบ แม่นบ่แม่นนี่ครับ สิบเอ็ด สิบสอง สองเนาะครับสิบสองเนาะ มู หักมวน พูดนะกอเดียวครับ กอเดียวเอเล่เลย แดงจึ้งเครื่องอยู่พี่น้อง นี่ นี่ไงอ้วนๆครับ พูดนะ อย่า พูดนะ งามครับงาม รอบสองครับไปไปก่อนพี่น้องนัก รอบนี้ก็งามกันครับ สันๆอุปุอิปิพูดนะ พอดีกิน อ่าเถอะ ยังเหลืออีก คิดว่าน่าจะได้อีกหลายครับกันหาเบิด หาต่อครับหาต่อ นอนี่ไงครับถึงสิบูปลาน้ำมักเล็บแมวเขาไปเอาก็ต้องไปเอาครับ อ้วนตุปุยุ่งเสีย น้ำก็กอหัวบัด พูดนะ แดงจึงครึ่งอยู่พี่น้อง โอ้ย คักแน่ อันนี้นี่ก็น้ำ น้ำมักเล็บแมวด้วยนี่พี่น้อง เสือกันยังย่านด้วยนี่ เอ้ามันเสือแล้วถ้ามันเสือกับมันเสือหิวครับ ย่านน้ำจังหน่อยพี่น้อง <laughs> เสือหิวย่านน้ำ เป็นไงกันตัวนี้ ขึ้น เดี๋ยวต้มแซ่บ มับ มับ มันมีแตะนองงามๆครับพี่น้องเห็นก่อใดก็อยากถ่ายแต่พี่น้องเบิ้ง อย่าเบิ้งครับ อืม สุดท้ายครับพี่น้อง ซื้อมาอีกน้อยนึงครับ อ่าโทษ เออแล้วผมจะเที่ยวแค่ยังวะเที่ยวเราก็ได้เก็บ เนาะถุงผ้าหน่อยๆบ่เต็มพี่รีพุ่นเต เก็บมาใหม่ใส่ถุงน้ำกันครับพี่น้อง บางอย่างหลายเลย ว้าวคิดว่าสิหลายปะเนี่ย เฮ้ย คักแน่ แดงจึ้งคืงอยู่พี่น้องนอโจด มาเอาไปต้มครับพี่น้องพี่ ย่างหลาย เบิ่งซุ่มนอใหญ่ๆเพิ่นพี่น้องเดี๋ยว แต่เสียบบ่ครับซุ่มสิ นี่ต้มแซ่บเด้อครับนี่แบบนี้ อ่อนๆครับ คอรอแคลครับนี่พอดีแซ่บครับนี่ เอา กำลังแซ่บเด้อครับนี่ซ้ำนี่ ได้หลายออกใหม่ครับยังบ่ทันมีฮอยค้นหาปานใดครับ มีฮอยหักเนี่ย ยังบ่หลาย เสร็จบ่าวหนองบัวเลยบาดนี้ <laughs> โอ้พี่น้อง ให้แม่ต้มกินกับตำบักหุ่งพอดีแล้วครับ ว้ายแม่ หิวน้ำครับ ลงมาดำหน้าย่างดีบ่ทันฮอดตักงานหน้าอยู่ครับ แม่หาหน่อไม้จนสิเที่ยงแล้ว กาบาย กาบายออกมาหน้าเทละเที่ยง หาบ่ดีปานใดได้ครับ หาดีๆก็สิได้หลายกว่านี้ครับ อู้ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องคลิปนี้น้องบัวผ้าหาหน่อโจทย์เนาะครับเนาะ ค่อยพรใหม่คลิปหน้าครับ น้องบัวสิเฝ้าลงไปดำหน้าก่อนผู้เฒ่าสิจมให้ครับ พรใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องโชคดีสวัสดีครับ เอาไปต้มกับตำบักหุ่งได้พี่น้อง แกงได้ที่กันได้ครับ นอนแต่ว่ากันถือกันกับต้มแล้วก็กินกับตำบักหุ่งนะครับ คุณคนเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงได้คือกันครับ บ่ขี้คร้านเฮ็ดว่ามันตอนนอหน่อย เฮ็ดหน่อไม้ถุงก็ได้คือกันเก็บไว้กินช่วงบ่มีหน่อไม้ก็ได้คือกัน หายากเลยครับช่วงนี้ก่อโจทย์ก่อเพกมันเริ่มดับแนวแล้วครับ คนเริ่มม้างลง เฮ็ดเป็นป่าอ้อยป่าหยังแล้ว อันนี้ก็บ่รู้ว่าสิอยู่โดนปานใดแล้วครับป่านี่ก็ได้ อาจสิได้โละออกคือกันอยู่ครับ อ๋อเตรียมตัวนี้ ไปยังได้ระบาดนี่ ยัดลงนี่รถ ยัดลงเลย เต็มคาราเบลครับพี่น้อง เต็มคาราเบลครับ